16 กันยายนวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้เรามาต่อ 77/1 คำนิยาม วงเล็บ 11 และวงเล็บ 12 ค่ะ มาตรา 77/1 อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ลักษณะ 2 ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวด 4 ภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วน 1 ข้อความทั่วไป มาตรา 77/1 คำนิยามนะคะ จึงอยู่ภายใต้ส่วน 1 หมวด 4 ลักษณะ 2 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ วงเล็บ 11 วงเล็บ 12 พูดถึงเรื่องอะไรนิดเดียวค่ะนะคะ วงเล็บ 11 พูดถึงผู้นำเข้าค่ะ ผู้นำเข้าหมายความว่าผู้ประกอบการหรือบุคคลอื่นซึ่งนำเข้านะคะ เขาบอกแค่นี้เลยสั้นๆเลยในวงเล็บ 11 แล้วเขาก็ไปต่อที่วงเล็บ 12 ว่าแล้วนำเข้าล่ะ ซึ่งนำเข้าใช่ไหมคะ วงเล็บ 12 ก็บอกว่านำเข้าหมายความว่านำสินค้านั้นเข้ามาในราชอาณาจักร คำว่าราชอาณาจักรหมายถึงประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ และให้หมายความรวมถึงนะ นอกจากประโยคหน้ามาบอกแล้วว่าให้รวมถึงให้หมายถึงการนำสินค้าเข้ามาในไทยนะ แต่ยังให้หมายความรวมถึงการนำสินค้าที่ต้องเสียอากรขาเข้า หรือที่ได้รับยกเว้นอากรขาเข้าก็ตามเนี่ย ตามกฎหมายศุลกากร ออกจากเขตปลอดอากรโดยไม่ใช่เพื่อการส่งออกนะคะ ตรงนี้ก็ถือเป็นการนำเข้าด้วย เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ คราวนี้ก่อนที่จะไปดูตัวอย่าง เราไปดูรายละเอียดของวงเล็บกลับไปดูวงเล็บ 11 นิดนึง เขาบอกว่าอะไรคะ ผู้นำเข้าหมายความว่าผู้ประกอบการ จำได้ไหม ผู้ประกอบการเราเรียนมาแล้วเนอะ แต่ว่าอาจจะตั้งแต่เดือนที่แล้ว ผู้ประกอบการอยู่ใน 77/1 วงเล็บ 5 นะคะ นิยามเลยเอามาวางไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ประกอบการหมายความถึงใคร หมายความถึงบุคคล ซึ่งขายสินค้าหรือให้บริการในทางธุรกิจหรือวิชาชีพ ไม่ว่าการกระทำดังกล่าวจะได้รับประโยชน์หรือได้รับค่าตอบแทนหรือไม่ แสดงว่าเกิดจากการขายสินค้าหรือให้บริการ ไม่ว่าคุณจะได้รับประโยชน์จะคิดเงินเขาไม่คิดเงินเขาส่งสินค้าเป็นตัวอย่างอะไรก็ตามนะคะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นการขายสินค้าหรือให้บริการในทางวิธุรกิจนะคะ ตามนี้ของผู้ประกอบการ และไม่ว่าจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ด้วย ถือว่าคุณเนี่ยเข้านิยามเป็นผู้ประกอบการ วันนี้นะ ก้อยส่งของไปให้เพื่อน ส่งของไปให้เพื่อน ถือว่าเป็นผู้ประกอบการหรือเปล่า ก้อยขายสินค้าให้เพื่อน ก้อยขายสมมุติว่าขายที่คาดผมนะคะ ปกติขายที่คาดผมอยู่ และอันเนี้ยเราให้เพื่อนเลย เพื่อนรักเลย เราให้เขาไปเลย ตรงเนี้ยแม้จะไม่ได้รับค่าตอบแทนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการขายสินค้าเนาะ และถือว่าเป็นผู้ประกอบการ เพราะว่าอะไร ผู้ประกอบการหมายความถึงบุคคล แล้วเราก็ไปดูต่อว่าแล้วบุคคลหมายถึงอะไร บุคคลหมายความถึงบุคคลธรรมดา ก็คือตัวก้อยนั่นเอง หรือหมายถึงคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล หรือหมายถึงตัวนิติบุคคลเองก็ตามนะคะ ที่ทำใดๆตามการค้า เนี่ยตรงเนี้ยเขาก็เรียกว่าผู้ประกอบการ ดังนั้นผู้นำเข้าจึงหมายความถึงผู้ประกอบการ หรือหมายถึงบุคคลนะคะ ตามนิยามวงเล็บ 5 และวงเล็บ 1 นะคะ ซึ่งนำเข้าสินค้าเข้ามาเรียกว่าผู้นำเข้าทันทีนะคะ ค่ะไปดูรายละเอียดกัน ตัวอย่างแล้วนะคะ ตัวอย่าง บริษัทกอไก่นะคะ บริษัทกอไก่ในประเทศไทย สั่งซื้อเครื่องจักรจากบริษัท A ที่ญี่ปุ่นนะคะ โดยให้บริษัท A ที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่งเครื่องจักรนี้เข้ามาในประเทศไทย กรณีนี้ถือเป็นการนำเข้าไหมถือเป็นการนำเข้าหรือเปล่านะคะ ตาม 77/1 วงเล็บ 12 คำตอบก็คือถือเป็นการนำเข้านะคะ แล้วใครเป็นผู้นำเข้าคะ ก็คือบริษัทกใช่ไหมก็คืออะไรมาดูกฎหมายนิดนึงค่ะว่าผู้นำเข้าหมายถึง ผู้ประกอบการเนาะซึ่งผู้ประกอบการเมื่อกี้เราดูแล้วก็คือนิติบุคคลก็เป็นผู้ประกอบการนะคะนำเข้าคือการนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักร ดังนั้นเมื่อเรานำเครื่องจักรนะคะ สินค้าก็หมายความรวมถึงทรัพย์สินด้วยจำได้ไหมอันนี้เราก็เรียนไปแล้ว เมื่อเรานำเครื่องจักรไม่ว่าเราจะเอามาขายเราเอามาใช้เอามาอะไรก็ตาม ก็หมายความรวมถึงเป็นสินค้าด้วย ดังนั้นการนำเข้าโดยการนำสินค้านั้นเข้ามาในราชอาณาจักรนะจากญี่ปุ่นเนี่ยผ่านเส้นเขตแดนนะคะอาจารย์สุเทพจะให้ AAP Tax-EZ ของเราเนี่ยวาดภาพเสมอเลย ตั้งแต่ท่านมาเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ มาสอนพนักงานของเรามาเป็นผู้ให้คำปรึกษาใน AAP ของเราค่ะ ก็จะให้นึกภาพและให้วาดภาพแยก2นะคะข้างบนเป็นต่างประเทศแล้วก็ข้างล่างเป็นในประเทศนะคะค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าข้ามเขตแดนข้ามประเทศไทยมาเรียบร้อยแล้ว กรณีแบบนี้จึงถือว่าเป็นการนำเข้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาม มาตรา 77/1 วงเล็บ 12 นะคะ แล้วก็ผู้นำเข้าวงเล็บ 11 ก็คือบริษัทกนั่นเอง อันนี้ตัวอย่างนี้ง่ายๆตรงๆตัวนะคะ ดูตัวอย่างถัดมา แล้วถ้าเกิดซับซ้อนอีกนิดนึงว่าบริษัทกขายสินค้าให้บริษัทข นะคะ ตั้งใจขายสินค้าให้บริษัทขอ แต่บริษัทกไม่มีเครื่องจักร บริษัทกก็เลยไปซื้อจากญี่ปุ่น เมื่อกี้นี้คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย แต่แทนที่บริษัท A จะส่งเครื่องจักรไปให้บริษัทกซึ่งเป็นผู้ซื้อไม่ บริษัทกบอกว่าขอคุณไปเอารับสินค้าด้วยตัวเองเลย ไปติดต่อศุลกากรแล้วไปนำเข้าสินค้าด้วยตัวเองเลย เอาเครื่องจักรไปหาคุณเลยไม่ต้องส่งไปส่งมานะคะ กรณีแบบนี้ถือเป็นการนำเข้าไหมนะ ก็ยังถือเป็นการนำเข้าอยู่นะคะ แต่ผู้นำเข้าตรงนี้จะเป็นใครเป็นกหรือเป็นขอ เป็นกกเป็นคู่สัญญาที่แท้จริงของ A นะ แต่ถามว่าใครที่อยู่ในฐานะผู้นำเข้า กรณีแบบนี้จะเป็นบริษัทขอเลยนะคะ เพราะว่าบริษัทขอจะเป็นผู้ไปติดต่อนำสินค้าแทนนะคะ ชื่อในใบขน ขาเข้าก็อาจจะมีชื่อ3คนแต่ว่าผู้นำเข้าจริงๆก็คือเป็นบริษัทขอนะคะ อันนี้ตามข้อกฎหมายก็กฎหมายเดิมแหละค่ะผู้นำเข้าก็เป็นผู้ประกอบการหรือบุคคลถึงแม้ตัวนี้จะเป็นบุคคลธรรมดาก็ยังเหมือนกันเนาะเพราะเขาหมายความรวมถึงผู้นำเข้ารวมถึงบุคคลด้วยนะคะผู้ประกอบการหรือบุคคลคำว่านำเข้าคือนำเข้ามาในไทยไม่ได้สนใจว่าต้องส่งให้กับคู่สัญญาโดยตรงก็คือกที่เป็นผู้ซื้อนะคะถ้านำเข้ามาในไทยเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เรียกว่านำเข้านะคะตรงจุดนี้เราจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มกับอากรขาเข้าที่ต้องเสียนะคะกรณีที่ไม่ได้รับยกเว้นอะไรก็ตามถ้าเชิงลึกนะคะมีอาจารย์สุเทพสอนไว้ที่ Tax Case Study เนาะมันก็จะมีว่า โอนสิทธิ์นำเข้าเข้ามาขอเสียภาษีหรือยังสุดท้ายแล้วก็ต้องออกเอกสารอะไรให้ขอก็สามารถไปดูที่ Tax Case Study ได้นะคะเป็นวิดีโอฟรีนะคะสามารถเข้าไปดูได้ค่ะอันนี้จบและตัวอย่างต่อมานะคะนางสาวจอสั่งซื้อออนไลน์นะเราชอบช้อปปิ้งออนไลน์กันไหมคะสั่งซื้อออนไลน์มาจากประเทศจีนนะโดยให้ส่งเข้ามาในประเทศไทย กรณีนี้ก็เหมือนกันเนาะยังคงถือเป็นการนำเข้าเพราะว่าของนั้นนำเข้ามาในประเทศไทยและผู้นำเข้าก็คือนางสาวจอเพราะผู้นำเข้าไม่ได้ติดอยู่ที่ว่าต้องเป็นบริษัทเท่านั้นหมายความถึงบุคคลธรรมดาก็เป็นผู้นำเข้าได้คำว่านำเข้านำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรก็ถือว่าเป็นการนำเข้าแล้วนะคะ อ่ะต่อมาตัวอย่างถัดมาค่ะบริษัทมอม้าซื้อวัตถุดิบจากญี่ปุ่นเนาะก็คือบริษัท A นะคะอันนี้เอาให้ซับซ้อนเพิ่มเข้าไปว่า มีการซื้อจากต่างประเทศด้วยนะคะจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยบริษัทมอม้าซื้อวัตถุดิบจากบริษัท A ที่ญี่ปุ่นนะคะและนำเข้ามาเก็บในเขตปลอดอากรก็คือมอม้าเนี่ยเขาอยู่ในเขตปลอดอากรหรือในเขต free zone นั่นเองซึ่งจริงๆแล้ววัตถุดิบที่เขาเอาเข้ามาค่ะเขาตั้งใจเอามาเพื่อผลิตสินค้าเพื่อขายและส่งออกแต่ว่าต่อมาเนี่ยบริษัทนอเนี่ยขาดแคลนวัตถุดิบแล้วก็รู้จักกันก็บอกว่าเอ้ยคุยกับมอว่าเฮ้ยขายให้ฉันหน่อยได้ไหมขายให้ฉันหน่อยฉันแบบขาดแคลนมากเลยฉันต้องการวัตถุดิบตัวนี้จริงๆมอก็เลยอ่ะโอเคเพื่อนกันก็เลยขายให้กับบริษัทนอนะคะก็เลยส่ง ออกไปจากเขต free zone โดยส่งไปให้บริษัทนอที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละแต่อยู่นอกเขต free zone กรณีแบบนี้ถือเป็นการนำเข้าหรือเปล่าอ่ะกดเฉลยไปตอนไหนไม่เป็นไรเนาะถือเป็นการนำเข้าเนาะแล้วก็นำเข้าที่จุดไหนคะ จุดที่2นะคืออะไรคือตอนที่บริษัท A อะค่ะเอาของเข้ามาที่บริษัทมใน free zone ตรงนี้ยังไม่ถือเป็นการนำเข้าเนื่องจากว่า มีสิทธิพิเศษยกเว้นเอาไว้นะคะตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถือเป็นการนำเข้าเพราะว่ามันยังอยู่ในอารักษ์ของศุลกากรนะคะก็คือไม่ได้ถือว่านำเข้าในประเทศไทยก็ จุดที่1จะยังไม่ใช่เป็นการนำเข้าแต่ พอพ้นกรอบตัววงรีตรงเนี้ยกรอบตัววงรีตรงเนี้ยค่ะ กรอบนอกเขตศุลกากรแล้วเอาออกมาให้บริษัทนเมื่อนั้นแหละค่ะถือว่าแตะผืนแผ่นดินไทยทั้งที่ความจริงบริษัทมก็ยังอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะเพียงแต่ว่าถ้าพูดให้เห็นภาพว่านเนี่ยพอเอาออกมาปุ๊บเนี่ยอารมณ์คล้ายๆว่าแตะผืนแผ่นดินไทยดังนั้นนะคะการนำเข้าเนี่ยจึงถือเป็นการนำเข้าโดยไม่ใช่นำเข้าที่จุดที่1ถึงแม้มันจะข้ามประเทศมาที่จุดที่1ก็ตามการนำเข้านี้จะเป็นนำเข้าที่จุดที่2นะคะและผู้นำเข้าคือใครนะคะ ผู้นำเข้าก็คือได้2คนเลยบริษัทมอม้าหรือบริษัทนอหนูอันนี้ก็เหมือนกันนะคะไปดูใน Tax Case Study อาจารย์สุเทพเป็นฟรีวิดีโอได้นะคะอาจารย์สอนละเอียดเลยว่าการที่นำของออกมาจากเขต free zone สามารถเลือกได้ว่าจะให้ใครเป็นผู้นำเข้านะคะก็คือตัวมอม้าใน free zone เองหรือตัวนอหนูที่อยู่นอก free zone นะคะกรณีนี้ผู้นำเข้าจึงเป็นได้ทั้งสองคนจะเลือกเอาคนใดคนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งสองคนเลยนะมหรือนอเลือกเอาตามข้อตกลงทางการค้านะคะผู้นำเข้าแต่ตรงนี้ถือเป็นการนำเข้าภายใต้ตรงไหนนะคะภายใต้นิยามวงเล็บ12 77/1วงเล็บ2ว่านำเข้าให้หมายความรวมถึงนะให้หมายความรวมถึงการนำสินค้าที่ต้องเสียอากรขาเข้าหรือที่ได้รับยกเว้นอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ออกจากเขตปลอดอากรก็คือจุดที่2นี้โดยไม่ใช่เพื่อการส่งออกนะคะดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะเกิดคำว่านำเข้า อีกจุดหนึ่งนะคะ ภายใต้วงเล็บ12จะมี2แบบถูกไหมเอาเข้ามาในราชอาณาจักรตามตัวอย่างที่ผ่านมาและให้หมายความรวมถึงเอาเข้ามาจากเขตปลอดอากรด้วย ค่ะ จบแล้วนะคะวันนี้ตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ Yes you can ค่ะมาทำให้เรื่องภาษีในชีวิตของคุณเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax-EZ ค่ะ และ สามารถสมัครเรียนได้นะคะกับหลักสูตรการใช้ประมวลรัษฎากรอย่างมืออาชีพนะคะมาทำให้ปณิธานของท่านอาจารย์สุเทพเป็นจริงให้พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าใจภาษีอย่างลึกซึ้งนะคะเพราะว่าอาจารย์ต้องการให้เราทุกคนเข้าใจประมวลรัษฎากรและนำไปใช้อย่างถูกต้องอาจารย์เสียสละในการตอบคำถามใน Facebook เพื่อให้เราได้เข้าใจภาษี ได้โอ้โหตั้งกี่ปีมาแล้วนะคะ10 กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรานอกจากที่เราจะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจจาก Facebook ท่านอาจารย์นะคะเรามาฝึก เก่งเพิ่มขึ้นเข้าใจเพิ่มขึ้นด้วยการเรียนนะคะหลักสูตรมีแค่77ชั่วโมงใช้เวลาได้1ปีค่ะมันอาจจะรู้สึกโหยมันเยอะจังแต่ว่ามันจะเป็น77ชั่วโมงที่เปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ